อ่ามาต่อ
แฟนยูโรชื่ออะไร
แฟนยูโรชื่ออะไร แฟนยูโรก็จะมียูโร Official กับยูโร Support ครับอ่าก็จะเป็นแฟนๆคอย support ผมครับแฟนพี่เข้มชื่ออะไรอ่ะ
นะ
แฟนพี่เข้มชื่ออะไร
อะไรนะ
อ่ะ
ยูโรโกปิดอยากให้ใครเป็นแขกรับเชิญไหมคะ
เฮ้ยไออันนี้มันค้างอ่ะเพื่อน
นะ
อันนี้มันค้าง แต่แต่ คอมเมนต์มันยังรันอยู่
อันนี้เน็ตมันไม่ค่อยดี
เน็ตไม่ดี
เน็ตของยูโรไม่ดี
แต่ ไม่ใช่ของผม
อ๋อ เน็ตเครื่อง
อืม
เอาเอาเอาของเราดูไหม
อ่า ตอนนี้ก็เจ็ดร้อยแปดสิบคนตอนยูโรอยู่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบนะฮะ พอเข้มหัสวีเข้ามาปุ๊บตอนนี้โอ้โห หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้าคนแล้ว <laughs> หยอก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 
มามา
อันนี้คือจิ้นสองคนอะ อะไร จิ้นอะ นี่คือนั่งดูแล้วก็จิ้นติ่มอยู่เนี่ย
อุ้ยแรง